ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สุขุทุกคนนะคะ วันนี้ก็ มาอยู่กับแม่ปอนะคะ ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์พี่น้องค่ะ วันนี้เป็นวันปิดวงนะคะ แม่ปอก็เตรียมตัวนะคะ
สวัสดีคุณนายปอค่ะ
อะไรคะคุณชาย พี่หนุ่มนะคะ อยู่ฝั่งโน้น นะคะ พี่น้องก็วันนี้ก็เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวมาแต่งหน้าให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ อยู่บนบ้านนะคะ พี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันปิดวงพี่น้อง ปิดฤดูกาลนะคะ พี่น้องค่ะ ก็มีรับชมในกลุ่มปิดนะคะ รอบที่ หกสิบหก นะคะ พี่น้องค่ะ อย่าลืมไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้เลยพี่น้องค่ะหนึ่งฤดูกาลเปิดมากก็ต้องมีหนึ่งฤดูกาลปิดฤดูกาลลงนะคะ ปิดเพราะว่าเตรียมความพร้อมที่จะสร้างผลงานใหม่ๆให้ เอฟ ซี ได้ชมในฤดูกาลหน้านะคะพี่น้องค่ะ ก็เพื่อเป็นการพักวงพี่น้องค่ะ เหนื่อยกันมาทั้งปีแล้วก็เหนื่อยกันมาหนึ่งฤดูกาลก็ต้องมีพักกันบ้าง พักก็ไม่ได้พักพี่น้องค่ะก็ซ้อมก็เตรียมการเพื่อจะนี้ลุยอ่าลงนะพี่น้องก็ทำชุดซ้อมโชว์นู่นนี่นั่นแล้วก็น้องๆในวงก็ไลฟ์สดอัดคลิปกันก็ยังไม่ได้แบบก็คือแบบพักออกงานแต่ว่าอยู่ในบ้านพักก็ยังทำหน้าที่ซ้อมเตรียมการแสดงอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะวันนี้ก็แม่ปอก็ขึ้นมาบนบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้นอกจากจะเป็นวันปิดวงนะคะ ก็จะรีบแต่งตัวตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้ว จะ ถ่ายโปสเตอร์นะคะพี่น้องถ่ายโปสเตอร์ในการเอารูปไปทำโปสเตอร์นะคะพี่น้องค่ะเอาไปทำป้ายโฆษณาในฤดูกาลหน้านะคะพี่น้องค่ะก็เดี๋ยวเราไปเตรียมของกันเลยค่ะ ไฟดับค่ะทุกคน ไฟดับอีกแล้วจ้า แต่เป็นปกตินะคะ ปกติของบ้านแสงทองฟินแลนด์ หลังจากที่ไฟดับนะคะ ทุกคนตอนนี้ไฟก็มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะรีบแต่งหน้าเพราะว่าเราต้องถ่ายโปสเตอร์ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละครับพี่น้องก็จะเห็นคุณแม่แป๊บเดียว
เซ็กซี่มาก
เซ็กซี่มาก คุณพ่อยังไม่ตื่นนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วคุณพ่อจะตื่น เดี๋ยวพ่อเห็นเบื้องหลังพี่น้องคุณแม่หน้าสดนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูว่าตอนเสร็จคุณแม่จะสวยขนาดไหน
จ้ามันเนาะหน้าผากสด
สวยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ
เอา
โอเคครับผมหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามพี่แพ้ใกล้กว่านี้ครับชิดชิดกว่านี้ครับ
ที่วันนี้
โอเคครับเออนั่นแหละครับใกล้ใกล้ใกล้โอเคครับหนึ่งสองสาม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 พี่บ้านเบิ้งพี่แพ้ครับพี่แพ้เบิ้งอ่าโอเคโอเคพี่แพ้เบิ้งพี่กันเลยครับโอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอ้ยบ่อะไรสดเลยแม่เลย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับเป็นท่าครับ
อุ้ย
อีกไหมเอาอีกไหมครับเอาอีกเอ่อท่าอ่าครับโอเคครับท่าก่อนโอเคโอเคครับหนึ่งสองสาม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 
มันเสียยังมันคือเสียจังสิ
งานมันแสบเปีย
นัชชาบ่
อีเหี้ยนี่มันเสีย
นัด
บอกเลยมันมันแสบเปียมาก
อันสาวนัดนัดสาวนัชชาน่ะนะ
เออ
กับไตไส้พุงน่ะที่มันร้องเพลงมันนะที่มันถักเปียมา
คนไปคนหัวใจของเจ้า
มาถ่ายแบบไปเถอะ
ฉันถ่ายรูปหนึ่งเมื่อกี้เสร็จแล้ว เออมันอันนี้มันมันไม่ปอใส่เลยเนี่ย
อย่าเพิ่งถอดนะมาถ่ายด้วยกันก่อน
อ้าวรอ
ถอดแบบนี้
ตอนนี้งานแล้ว ไปใช้เกิดมัน เกิดมันก็ยังพยาบาล
ไปรับก่อน
อืม เอาสินค้า มันมันเหลื่อม
ไม่น้ำร้านเรา สามร้อยแก้ววันนี้
เจซีคนเธอเดี๋ยวบอก
แม่